สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้คุณย่าจะมาชวนทำพายสับปะรดนะคะเป็นชีสพายสไตล์ฮ่องกงนะคะที่เขาฮิตกันนะคะหอมอร่อยมากเลยนะคะหลังจากเราทำพายสตรอเบอรี่ไปแล้วใช่ไหมคะเราก็จะทำพายสับปะรดด้วยพิมพ์กดนี่นะคะลายสับปะรดค่ะ นะคะ เราก็เริ่มทำกันเลยนะคะทำก็คล้ายๆกันนะคะ ขั้นแรกเราก็ใส่แป้งลงไปก่อนเลยนะคะก็แป้งเค้กค่ะแล้วก็แป้งมันฮ่องกง
ผสมกันอยู่ในนั้นเหรอ
ใช่ย่าชั่งรวมกันแล้วค่ะจะได้ไม่เปลืองภาชนะเนาะแล้วก็อันนี้เขาเทง่ายเพราะว่า เขาปากแหลมๆอึ๊บ แล้วก็น้ำตาลไอซิ่งนะคะ ใส่รวมกันไปเลยเดี๋ยวเราก็ปั่นด้วยกันนะคะแล้วก็นมค่ะนมทำอาหารนะคะ เป็นหัวนมผงอะค่ะ นมฮอกไกโดก็ได้นะคะเพื่อนๆหอมดีเป็นนมผงเหมือนกันค่ะเหมือนเดิมค่ะเราก็จะปั่นของแห้งก่อนนะคะ ให้เขาเข้ากันก่อนเนาะ พอของแห้งเราเข้ากันเสร็จแล้วเราก็จะใส่เนยนะคะ ส่วนนมกับไข่แล้วก็ครีมชีสเรายังไม่ใส่นะคะเพื่อนๆ อึ๊บ พอเนยเราเข้ากันนะคะจะเป็นทรายๆร่วนๆอย่างนี้นะคะโดนมือเราไม่ได้นะคะมือเรามีอุณหภูมิ37องศาแล้วเนยเขาจะละลายแป้งเราก็จะเป็นน้ำนะคะเราก็ใส่ไป1ช้อนโต๊ะค่ะ พาเมซานนะตัวที่ทำให้หอมนะคะแล้วก็ นมข้นจืดนะคะประมาณ10กรัมค่ะ ใส่เยอะเขาจะแฉะนะคะเพื่อนๆใส่แค่ให้เขาหอมไข่1ฟองนะคะ ค่ะแล้วของเหลวของเราทั้งหมดนะคะก็ลงไปค่ะ
เมื่อกี้อะไร
ครีมชีสค่ะ ย่าลืมบอกเนาะเดี๋ยวย่า ใส่สัดส่วนไว้ใต้คลิปนะคะเพื่อนๆ ย่าจะเอามานวดข้างนอกนะคะย่าไม่อยากให้เขาปั่นเยอะแล้วเดี๋ยวเนยละลายเป็นน้ำนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรา จะนวดให้เข้านิดนึงแค่คนให้เขาเข้ากันนะคะเสร็จแล้วเราก็จะเอาแป้งเราอะค่ะไปเข้าตู้เย็นนะคะ30นาทีขึ้นไปนะคะ ถึง1ชั่วโมงนะคะแต่ว่าเดี๋ยวย่าจะแบ่งออกไว้นิดนึงไว้ผสมสีเขียวเป็นใบเขานะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวย่าก็จะเอา ตักใส่ภาชนะแล้วก็ไปซีล ให้เขาเย็นนะคะเราจะได้เอากลับมาขึ้นรูปเนาะอันนี้ตรงนี้เดี๋ยวเขาแฉะค่ะ พอแล้วค่ะเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเราไว้ทำสีเขียว
อันนี้ก็เดี๋ยวผสมสีเสร็จก็เข้าตู้เย็นกันใช่ไหม
ใช่เข้าตู้เย็นเหมือนกันให้เขาเซ็ตตัวหน่อยนึงแล้วเราค่อยมาอัดใส่พิมพ์ได้ไม่งั้นเขาเหลวๆค่ะ ใส่พิมพ์อย่างนี้นะคะเพื่อนๆแล้วก็กดไปค่ะวิธีปั้นง่ายๆ
อันนี้เอาออกจากตู้เย็นแล้วใช่ไหม
ยาก ใช่เอาออกจากตู้เย็นมาแล้วก็กดแค่นี้เองค่ะแล้วก็ใส่ไส้นี่แล้วแต่เพื่อนๆชอบไส้เล็กไส้ใหญ่เลยนะคะนี่ เราก็กดเข้าไปแค่นี้
ไส้นี้ไส้สำเร็จใช่ไหม
ใช่ไส้สำเร็จ
หาซื้อได้ตามร้านทั่วไป
ทั่วไปซื้อใน Shopee ก็ได้ เวลาเขาติดมือเราแล้วก็มือไปจับแป้งนิดนึงนะคะเพื่อนๆ แป้งนวลก็คือ จำไว้เลยนะคะว่าเวลาเราทำขนมอะไรก็ช่าง เราใช้แป้งอะไรเป็นแป้งหลักเราก็ใช้แป้งอันนั้นเป็นแป้งนวลนะคะเพื่อนๆแล้วก็กดลงไปค่ะแล้วก็เอามือจับแป้งนะคะเพราะกลัวเขายุบมากเขาอ่อนได้เขาอ่อนตัวได้เราก็ค่อยๆจับเขาขึ้นมาอย่างนี้เลยนะคะ เดี๋ยวย่าปั้นเสร็จนะคะย่าก็จะขอเอาไปใส่ตู้เย็นสัก20 นาทีถึงครึ่งชั่วโมงนะคะเพื่อนๆให้เขาได้เซ็ตตัวก่อนเอาไปอบนะคะเพราะว่า ถ้าเราไม่ไปใส่ตู้เย็นนะคะแล้วเราไปอบนะ เขาอาจจะ ย้อยไม่เข้าทรงเพราะว่าเราไม่ได้ประคองเขาอย่างนี้เราไม่ได้มีพิมพ์ประคองเขาอย่างนี้ทุกอันนะคะถ้าเพื่อนๆมีพิมพ์ประคองก็โอเคใส่ได้เลยเหมือนกันค่ะ เขาย้วยได้นะคะเพราะว่าแป้งเขาทำจากเนยนะคะเพื่อนๆ เข้าเตาอบกันค่ะ
อันนี้คือเอาออกจากตู้เย็นแล้วรอบใช่ไหม
ใช่เอาออกจากตู้เย็น
ปั้นเสร็จเอาเข้าตู้เย็นอีกรอบนึง
ใช่
แล้วก็เข้าตู้เย็นประมาณกี่นาที
20 นาทีก็ได้ค่ะ
แล้วก็ ตู้เย็นช่องธรรมดา20นาทีแล้วก็เอามาใส่เตาอบเลยนะ
ธรรมดาค่ะ ใส่เตาอบเพื่อให้เขาอยู่ทรงอยู่ไม่งั้นเขาไหลเพราะแป้งที่ทำจากเนยส่วนมากเขาจะไหลค่ะ สุกแล้วค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะ ชีสทาร์ตพายสับปะรดของย่านะคะ หน้าตาน่ารับประทานนะคะเพื่อนๆใส่กล่องก็ได้นะคะสำหรับเราไปฝากใครนะคะไม่ฝากก็ ทำอันนี้เขาขายถูกๆนะคะเราก็ไปซื้อมาใส่ให้เป็นชิ้นดูน่ารับประทานของใครของมันนะคะ แล้วก็จะใส่กล่องแบบนี้ก็ได้นะคะเพื่อนๆนี่นะคะ ลองทำทานกันดูนะคะทำไม่ยากนะคะเราทำแต่แป้งพายเนาะแป้งเนี่ยเราปั้นไม่ เราทานไม่หมดเราปั้นไม่หมดหรือว่าเราจะปั้นเป็นขึ้นรูปไว้แล้วเราก็ใส่กล่องแล้วก็ไปใส่ตู้เย็นไว้ได้นะคะจะทานเราก็มาอบกันนะคะอันนี้เขาเก็บได้นานนะคะเพื่อนๆอบเสร็จแล้วเขาก็อยู่กับเราได้ 10-20 วันก็ไม่เสียค่ะไม่เป็นไรค่ะ ค่ะ ขอบคุณนะคะที่ดูคลิปย่าจนจบนะคะลองทำทานกันดูนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ย่าด้วยนะคะขอบคุณค่ะ